เรากำลังถ่ายวิดีโอนะ one two three ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเจ๊เจ๊กันเนาะ เจ๊อยู่โรงพยาบาล มุกดาหารอินเตอร์ ตอนนี้ เรามาจอดรถ ที่ร้านหน้าร้านหมอนะ เพราะว่า อะไรนะ พี่แพนเค้กกับ นอนหลับอยู่ในรถอยู่ในเบนซ์เนี่ย นะ แล้วก็ ดีดี้มาตรวจ กลเหมือนกันนอนกลเหมือนกัน เดี๋ยวน้องแกนใช่ไหมน้องแกนกลป่ะ อ้าวไอเฉยเลย อ้าวไปไหนเนี่ย วิ่งเหรอ ไม่วิ่งหรอกวันนี้ วิ่งไหนเราเดี๋ยวเดี๋ยวรถชนไม่ได้นะ รถจะชนเอานะ รู้ป่ะ ป้าป้าจ๋า ป้าป้า ป้าป้าจ๋า ใช่ป่ะ